สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนองาน นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นการถอดข้อความนะครับจากภาพอ่ะอันนี้เป็นการใช้ TESSERACT นะครับ อ่ะโดยที่เราจะมีภาพหนึ่งภาพนะครับ แล้วก็เราจะไปถอดข้อความมา ตัวอย่างที่ผมนำมาก็คือเป็นรูปของ บัตรประชาชนนี่คือข้อมูลที่เรามีนะครับ เป็นรูปภาพหนึ่งภาพ อันนี้เป็นแบบจำลองเนาะ อ่าแล้วเราก็จะมาสกัดเอาข้อความที่อยู่ในบัตรประชาชนเนี่ยครับ เอาออกไปใช้ นะครับ อ่ะก็ สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือเดี๋ยวเราก็จะมาอัปโหลดไฟล์ เข้ามานะครับนี่ อ่ะพอเราอัปโหลดไฟล์เข้ามานะครับ ตัว TESSERACT เนี่ยนะครับก็ที่ผมทำไว้ในโปรเจกต์นี้นะครับ ก็จะระบุตำแหน่งในภาพไว้ อ่าก็จะไปสกัดเอาข้อความตามตำแหน่งนั้นมานะครับ แล้วก็ ยัดใส่เข้าไปใน ใน Input ที่เราเตรียมไว้แต่ละอันนะครับ อ่าเท่าที่ดูเนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษกับตัวเลขเนี่ย ก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ภาษาไทยเนี่ยก็ยังมีกระโดดอยู่ เดี๋ยวต้องหาวิธีแก้กันต่อไปนะครับ อ่ะทีนี้ถ้าเราเซฟข้อมูลนะครับ ข้อมูลก็จะถูกบันทึกลงชีต เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เคลียร์ฟอร์มให้ เนี่ยครับ ข้อมูลก็จะถูกเอามาลงที่ชีตไว้แบบนี้นะครับ อ่าท่านไหนที่สนใจโปรเจกต์นี้นะครับ ก็ทักหาได้เลยนะครับ หรือว่าติดตามได้ทางเพจ Facebook นะครับ สื่อและนวัตกรรมครูสิทธิชาตินะครับ ขอบคุณครับ